ค่ะทุกคนวันนี้ช่อง บอสกี ON AIR นะคะ
บอกี ON AIR
วันนี้เรามีคอนเทนต์ว่า ลูกๆไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าติดโควิดนะคะ เราก็เลยจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆอยาก เรียนนะคะวันนี้โดยการ ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะ โดยมีกติกาว่าให้อ่านหนังสือบทใดบทหนึ่งเดี๋ยวแม่จะเป็นคน ตั้งเองว่าจะให้อ่านบทไหนเสร็จแล้ว ก็จะให้เขียนตามคำบอกนะคะ20 ข้อ ข้อละ1 บาทนะคะทุกคน คือถ้าได้ครบ20 ข้อก็จะได้20 บาท ถ้าเด็กๆขยันอยากได้เงินเพิ่มก็อ่านเพิ่มอีกบทหนึ่งได้นะคะก็วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ40หรือแล้วแต่ความขยันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะให้เด็กๆไปอ่านหนังสือกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเขียนตามคำบอกกัน
เดี๋ยวเรา
ไปดูกันเลย
ดูในสารบัญก่อนนะคะ ว่าจะให้อ่านเรื่องอะไรดี เอาเรื่องแรกเลยไหมอะ นิทานพื้นบ้านไทยเลยเนาะ ไล่เป็นวันเป็นวันไปเลย เดี๋ยวเราไปดูนิทานพื้นบ้านไทยนะคะ ว่าแบบเนื้อหาเยอะขนาดไหน โอเค ได้อยู่นะ โอเคได้อยู่ค่ะ ขอสรุปก็คือของพี่บอสนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนิทานพื้นบ้านไทย นี่มีคุณดีกว่า โอเค ของพี่บุ้งกีจะเป็น บทที่3นะคะ จะเป็นป่านี้มีคุณเนาะ โอเคค่ะ สรุป2คนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาไป อ่านหนังสือกันค่ะ มีเด็กแบบ นั่งให้กำลังใจหรือแบบกำลังง่วงอยู่นะคะ ดูพี่ๆ <laughs> ตอนนี้คือง่วงแล้วลืมตาไม่ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเด็กไปนอนแล้วก็ให้พี่ๆอ่านหนังสือกันก่อนค่ะ
ทานปูทานกุ้งกันเยอะแยะแล้วชนะ
กำลังตั้งใจอ่านเลยนะคะทุกคน
ฝ่ายชาย ต่างกันไป ใครก็หนี พระบาทสมเด็จพระ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเด็กๆบอกว่าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะ เขียนตามคำบอกแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเลือกก่อนนะคะว่าเราจะเลือกคำไหนบ้างค่ะ เริ่มจากของเมื่อกี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เลือกก่อนนะคะ
หนึ่งคำ สอง 3 4 5 6 7 8ห้ามดูนะคะแม้แต่คนถ่ายก็ดูไม่ได้นะคะกรุณาไปนั่งที่เดิมนะคะ8ห้ามมาดูนะคะ
ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็ จะให้เด็กๆเขียนตามคำบอกได้เลยนะคะ เริ่มข้อที่1เลยค่ะ คิดนะคะ เขียนเลยค่ะ กฎเกณฑ์นะคะ กับ พระนครศรีอยุธยานะคะคำที่1
เสร็จหรือยัง เรียบร้อย คำที่หนึ่งเสร็จหรือยังคะคุณกี เสร็จแล้วอ่ะมาคำที่สองนะคะของคุณกีจะเป็นคำว่า สัตว์น้ำนะคะคำที่สอง บุญธรรมนะคะ คำว่าบุญธรรมคำที่สองคำที่สามคำว่าอาศัยของพี่บอสจะเป็นคำว่าราชทูตอ่ะคำที่สาม ราชทูตนะคะ
ค่ะทุกคนสรุปแล้วอ่ะ คือตอนเราถ่ายคลิป เฉลยคำตอบนะคะเผอิญว่าคลิปมันหายไปอะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เลยเหลือเฉพาะคำตอบคือที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะของบุ้งกีสรุปก็คือ ได้ไป7 บาทนะคะ แล้วก็ของพี่บอส คือของพี่บอสได้3 บาทนะคะคือรอบหน้าต้องให้อ่านหนังสือเยอะกว่านี้แล้วค่ะทุกคน รอบหน้าเรามาเล่นเกมนี้ อีกรอบกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ